สามสอง
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
นี่เริ่มแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะโอเค สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมบิวกิ้นพุทธิพงศ์ครับ
ครับผมพีพีกฤษฏ์ครับ
ครับผมวันนี้เราก็มีโอกาสได้มาไลฟ์กับทาง ELLE Thailand นะครับผม ก็ยังไงใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับ ฝากแฮชแท็กด้วยนะครับแฮชแท็กอะไรครับ
Hashtag L Live เอ็กซ์ บี เค พี พี ครับ
ครับผมก็ E L L E นะครับ แล้วก็ L I V E แล้วก็ X B K P P ครับ
บี เคพี พี
ง่ายๆเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอสักพักหนึ่งนะ ให้คนแบบเริ่มเข้ามาก่อน เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเราจะเข้าสู่ช่วงที่เป็นช่วง ที่เป็นคำถามที่ฝากมากับทาง ELLE ใช่ไหมฮะว่าเดี๋ยวเราจะมาอ่านคำถามแล้วก็จะมาตอบคำถามกัน ครับ ตลกอะไรจะตอบเลย
โอเคอ่ะ คุยระหว่างรอก่อนละกันนะ
ครับ
ช่วงที่ผ่านแบบช่วงกักตัวที่ผ่านมาทำอะไรกันมาบ้าง
ก็
ผม
ทำอะไร
อ่ะก่อน
เฮ้ยโยนอีกแล้ว ก็ช่วงที่เอ่อกักตัวอยู่บ้านที่ผ่านมาก็
<laughs>
เรียนออนไลน์ครับผมเพิ่งจะปิดเทอมเมื่อสองวันที่แล้วครับแล้วก็ มีเอ่อเตรียมตัว เอ่อถ่ายซีรีส์อะไรเงี้ยออกกำลังกายบ้างทำอาหารชงกาแฟอะไรเงี้ยครับ
ครับผม ของพี่ก็มีเรียนออนไลน์เหมือนกันครับ แล้วก็เพิ่งปิดเทอมไปเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็มีน่าจะเดือนหน้าเนาะที่เราต้องเตรียมเวิร์กช็อปซีรีส์กัน
ใช่ครับ
อืม อ่ะพูดถึงซีรีส์หน่อยไหนๆก็พูดซีรีส์แล้ว
ครับ ก็ ความจริงปีนี้เราจะมีซีรีส์คู่กันนะครับ ชื่อโปรเจกต์ว่า บี เค พี พี The Series นะครับ
ซีรีส์
ก็จริงๆ ตอนแรกเนี่ยเราจะมีกำหนดฉายประมาณเดือนกรกฎาคมแต่ว่า
July ครับ
มีการเลื่อนกำหนดการนิดหน่อยครับ แต่ว่ายังไงภายในปีนี้เนี่ย ทุกคนได้รับชมแน่นอนครับผม
ครับผม
โอเค เปิดยังไม่ได้เปิดเลย
อ้าว ได้ไหมครับโอเคตะกี้มันเปิดแล้วเหมือนมันดับ ไม่มีอะไรครับ ไม่ไม่มีอะไรครับไม่ต้องตกใจครับ ไม่ต้องสงสัย <laughs> โอเค คนเริ่มเข้ามากันเนี่ยฮะ โอเค คนเริ่มเข้ามาแล้วงั้นเราเข้าสู่ช่วงแรกกันเลยดีกว่า มันเป็นช่วง พูดไงอะตอบคำถามที่ฝากมาทาง ELLE นะครับผม มา
คืออ่ะ พร้อมยังครับทั้งคู่
พร้อมแล้วครับ
พร้อมมากครับพร้อมครับ
โอเค ข้อแรก ถ้าสลับร่างกันหนึ่งวันอยากจะทำอะไรกับร่างของอีกฝ่ายเป็นอย่างแรกคะ
ถ้าสลับร่างกันหนึ่งวันอยากจะทำอะไร
เป็นอย่างแรก
<laughs> ผมเหรอครับ
ครับคุณนะครับ
ก็ ก็จะไปร้องเพลงก่อนในใจฮะเออ
อ๋อ ดีครับดีครับดี
<laughs>
เพลงดีครับเพลงดีครับ ถูกต้องครับ ก็ ถ้าผม สลับร่างกันเหรอ ผมคง คงเดินไปส่องกระจกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คงเสียใจเพราะว่า
เพราะว่า
<laughs> หล่อน้อยลงแย่จริง <laughs> เอาไปคำถามต่อไปดีกว่า
โอเค คำถามต่อไป ถ้าติดเกาะแล้วสามารถเลือกเพื่อนในนาดาวมาช่วยได้หนึ่งคนจะเลือกใคร
ถ้าเกิดติดเกาะเราเลือกเพื่อนในนาดาวไปด้วยได้หนึ่งคนเนี่ยจะเลือกใครครับ
เลือกก่อนเลย <laughs>
<laughs> จะเลือก อ่า เลือก
อ่าเลือกเลือกก่อนอ่าเลือกให้
เลือก เลือกพี่ยงครับ
เลือก
เพราะว่าพี่ยงเนี่ยเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงครับผม
รวยมากซื้อเกาะเลย
รวยด้วยฮะรวยซื้อเกาะเลยแล้วก็มีภาวะผู้นำสูงคิดว่าถ้าเกิดว่าเราไปอยู่กับพี่ยงเนี่ยพี่ยงน่าจะตัดสินใจแล้วก็พาเรารอดได้ครับ
พี่ก็น่าจะไปอยู่กับ พี่เหนิงพี่เหนิงครับอืม
ทำไมครับทำไม
ไม่รู้แค่อยากเลือก
อ่า
<laughs>
โอเค ข้อต่อไป
<laughs> ช่วยช่วยกันบิ้วหน่อยก็ได้นะบรรยากาศดูแห้งเหี่ยวเหลือเกินนะครับผมทุกคนนะครับ
ถ้าได้ไปเที่ยวกับแฟนคลับอยากไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าอยากพาแฟนคลับไปไหน
อืม ก็จริงๆเราก็เคยมีคุยกันเหมือนกันนะว่าถ้าเกิดว่าจะพาแฟนคลับไปเที่ยวหรือไปไหนด้วยกันเนี่ยความจริงเราอยากไปทำบุญนะ
อืม
ไปทำบุญจริงๆ
ใช่ครับ
พีพีกับผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างรักสัตว์รักสุนัขมากแล้วแบบมันจะที่ผ่านมาเราก็ จะมีอยู่ที่หนึ่งก็คือเราจะไปบริจาคที่ อ่าเขาเรียกว่าเป็นศูนย์สัตว์พิการนะ
อืม
ก็ จริงๆถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปก็อยากจะชวนทุกคนไปครับ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอยาก
อืม
อยากชวนไปไหน
เพราะเราไปกันทุกปีเนาะถ้ามีโอกาสใช่ครับ
ไปทุกปีไปทุกปีครับไปทุกปี
โอเค ต่อไป เห็นว่าพีพีชอบเรียกพี่โอบว่ามูมู แล้วพีพีมีชื่อเรียกแบบนี้เรียกบิวกิ้นบ้างไหมคะถ้ามีเรียกว่าอะไรคะ
อ่า
ไอ้โง่
ไม่
อ่ะ
นี่ทวนคำถาม
อ้าวอ๋อถ้าเรียกพี่โอบว่ามูมูจะเรียกบิวกินว่าอะไร ก็เรียกว่าบิวกินแหละครับไม่มีเพราะว่าที่เรียกพี่โอบว่ามูมูเพราะพี่โอบเขาชอบทำปากจู่ไงครับ
ครับผม
อืม
ต่อไปอ่ะ ถ้ามีโอกาสทำรายการด้วยกัน อยากทำรายการอะไร
คงเป็นรายการถ้าเกิดว่าได้ทำรายการด้วยกันเนี่ย คงทำรายการ พากินมั้งฮะเพราะว่าจริงๆผมกับพีพีไป
อืมชอบกินเนาะ
ทานชอบไปแบบหาร้านอาหารอะไรเงี้ยเวลาแบบเราเห็นรีวิวอะไรเงี้ยเราก็จะจองแล้วก็ไปไปกินกันเป็นแก๊งตลอดจะมีแก๊งที่แบบไปกินอะไรพวกนี้ด้วยกันอะไรเงี้ยก็คิดว่าหลายๆร้านน่ะค่อนข้างมีอาหารหรือว่ามีกิมมิคที่น่าแบบ
แตกต่างกัน
น่าเอามาทำคอนเทนต์เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม ครับ
ก็ยังไม่ได้ทำครับผม
<laughs>
โอเค งั้นมีคำถามที่ไปด้วยกันได้พอดี ร้านอาหารที่ไปด้วยกันบ่อยที่สุดคือร้านไหน
มันร้านบุฟเฟ่ต์มั้งฮะ ร้านบุฟเฟ่ต์ร้านบุฟเฟ่ต์แบบ
อืม
ชาบูปิ้งย่างอะไรเงี้ยครับ
ครับ
บ่อยครับ
อ่ะต่อไปฮะ อยากให้บิวกิ้นลองทายว่าคนนิสัยแบบไหนที่จะชนะใจพีพีได้
คือคนที่จะอยู่กับพีพีได้เนี่ยผมว่าเขาต้องเป็นคนที่ค่อนข้างรายละเอียดอะครับเป็นคนที่พูดว่าไงอะเป็นคนใส่ใจแล้วก็ใส่ใจในรายละเอียดอะเพราะว่าเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็อินกับอะไรพวกที่มันเป็นอะไรแบบเล็กๆน้อยๆเรื่องแบบเรื่องหยุมหยิมหยุมหยิมอะไรเงี้ยครับคือคิดว่าถ้าใครอยู่กับเขาเนี่ยมันต้องเป็นคนที่
เป็นคน detail
ค่อนข้าง detail ใส่ใจระยะสูงอะไรเงี้ยครับอะไรประมาณนี้
อ่า
โอเคอ่ะต่อไปนะ
ครับ
ถ้าทั้งคู่มีแฟนจะมีคำศัพท์เรียกแฟนว่าอะไรกันคะลองเรียกหน่อย
ถ้ามีแฟนผมคงเรียกแฟนเป็นชื่อแหละครับเพราะว่าผมว่าชื่อมันก็ชื่อเขามันก็พิเศษในตัวเองอยู่แล้วมันก็
อืม
พูดได้ไงอ่ะด้วยตัวเขามันก็พิเศษอยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องหามาหาชื่ออะไรให้มันพิเศษกว่าปกติอยู่แล้วอะ
อ่าอ่าอ่า ครับ
แล้วพี่พีล่ะ
ถ้าพีก็ส่วนใหญ่พี่ก็เรียกเขากับเธออะไรอย่างเงี้ยครับอืมก็ปกติครับผม
แล้วเราเรียกกันว่าอะไร
พีพีครับ
พีพีบิวกินครับ
โอเค
ให้ผมเรียกซันนี่แล้วไงล่ะก็ต้องพีพีสินะ
ถ้า
<laughs> เออ
ถ้าอีกคนเศร้าหรือว่ากำลังนอยอยู่เนี่ย พี่ๆจะทำยังไงคะให้เพื่อนสนิทคนนี้กลับมาสดใสเหมือนเดิม
ก็บางทีถ้าเกิดว่าเขากำลังเศร้าหรือว่านอยเนี่ยผมว่าเขาอาจต้องการคนที่ฟังเขามั้งฮะเราเราก็คงเข้าไปคุยกับเขาเข้าไปถามว่าเฮ้ยมันมันมีมันเกิดอะไรขึ้นหรือว่ามันมันเป็นอะไรมันยังไงอะไรเงี้ยผมว่าต่อให้เราช่วยได้หรือช่วยไม่ได้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปคุยเราแบบไปรับฟังเขาอะผมว่ามันมันก็คือการช่วยทางหนึ่งอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืมเหมือนกันครับคือถ้าเป็นพีก็ถ้าสมมติเพื่อนนอยอยู่หรือเศร้าอยู่เนี่ยเราก็เราเหมือนเป็นผู้ฟังที่ดีเนาะเราก็อยากให้เขาระบายออกมาแล้วก็แบบเราก็ถ้าเราให้คำปรึกษาได้เราก็จะให้คำปรึกษาครับอืม
งั้นเราลองเล่านิสัยแปลกๆของแต่ละคนที่คนอื่นไม่รู้หน่อย
อ๋อของของตัวเองอะฮะ
ของอีกฝ่ายหนึ่ง
อ๋อของอีกฝ่ายหนึ่งนิสัยแปลกๆของพีพีนะครับที่คนอื่นไม่รู้นะครับพีพีเนี่ยเขาผมก็ไม่รู้ว่ามันแปลกหรือเปล่านะนะ
<laughs>
พี่
นี่ตั้งใจฟังมากเลยนะ
นะฮะพีพีเขาเป็นคนเป็นคนดีนะครับคนอื่นอาจจะไม่รู้นะฮะแต่เขาเป็นคนดีนะครับจริงๆแล้วเขาเป็นคนดีนะฮะแล้วเขาก็เป็นคนที่ใส่ใจคนรอบตัวมากๆเลยนะฮะอาจจะไม่รู้คนอื่นจะไม่รู้นะอ่า
นี่คือสิ่งแปลก
ครับแปลกไหมอ่ะเพราะคุณดูไม่ได้จะเป็นคนดีไงมันเลยความความเป็นคนดีเลยดูแปลก
ไอ้นี่ไลฟ์นะ
อ๋อ
ต่อไม่ได้
ไม่เป็นไรฮะ
ๆก็เนี่ยสลับกันคือเขาก็มองว่าข้างนอกดูเหมือนคนดีแต่จริงๆเขาเป็นคนไม่ดี
<laughs>
อันไหนไม่ดียังไงไม่ดียังไงอ่ะ ตอบไปได้ไหม
ทุกอย่างฮะ พูดจาไม่ดีทำตัวไม่ดี นิสัยไม่ดี
พูดพูดกว้างๆเงี้ยแต่ว่ามันไม่จริงไงถ้าไม่จริงอะเขาต้องพูดเจาะได้แล้วนี่มันไม่จริงไง
<laughs>
แล้วเราชอบเปล่าคนไม่ดี
อะไรนะฮะ
คนไม่ดีชอบไหม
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 ไม่ชอบผมชอบคนดี
ไม่ชอบครับ
เอ๊ะเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะเดี๋ยวงง
กำลังงงอยู่สรุปชอบไม่อะไร สรุปคำถามคืออะไรนะคนไม่ดีชอบไหม
มาทวนคำถามอีกรอบลูก
อ่าคำถาม ให้เล่านิสัยแปลกๆไง
อ๋อ
อ๋อ
แล้วเราบอกว่า
เขาเป็นคนไม่ดี
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วเราชอบไหม
ไม่ชอบครับ
ผมก็ไม่ชอบเหมือนกัน
เออ
ไปไปนั่งตัวอื่นเลยไปลุก
งั้นอย่างนี้แฟนๆอยากรู้ว่า
อ่ะ
ทั้งสองคนน่ะเคยทะเลาะกันไหมและส่วนใหญ่จะทะเลาะกันเรื่องอะไร
จริงๆเราสองคนค่อนข้าง เข้ากันแล้วก็ไปด้วยกันได้ดีนะไม่ไม่ค่อยจะมีการทะเลาะแบบใหญ่หลวงเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะ ทะเลาะกันเรื่องแบบ
เล็กๆน้อย
เรื่องร้านอาหารอะไรเงี้ย คนนึงอยากกิน
ๆอันนี้
อยากกินอันนั้นอะไรเงี้ยแบบเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าแบบจริงๆถ้าทะเลาะกันแบบโอ้โหระเบิดตูมตามอาจจะนึกนึกไม่ออกฮะ
อืม
นึกไม่ค่อยออก
เอ๊ะดูดูพีพีมีอะไรอยากจะพูดหรือเปล่าจ๊ะ
เอามีอะไรจะพูดหรือเปล่าครับ
อะไรนะ
มีอะไรพูดหรือเปล่าพูดได้นะครับ
เปล่าพี่ผู้จัดการเขายิ้มแซวอยู่
อ๋อ
อ๋อ
อ่าคำถามต่อไปนะ แฟนๆอยากรู้ว่าเขินไหมเวลาแฟนคลับขุด moment สมัยก่อนมาบ่อยๆ แล้ว moment ไหนที่แฟนคลับขุดมาแล้วเขินที่สุด
ไม่ค่อยไม่ค่อยเขินนะคือ
ไม่ค่อยเขินอืม
คือผมเห็นอยู่แล้วไงมันไม่มันคือรูปที่เขาขุดขึ้นมามันก็เป็นรูปที่
เป็นรูปที่เราเออ
ผมเป็นคนลงเองหรือว่าเป็นรูปที่ผมลง story อะไรเงี้ย
บางครั้งเพื่อนก็ลงอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เคยเห็นอยู่แล้วอืม
ซึ่ง อืมถ้าถ้าเราเขินมันก็คงไม่ลงตั้งแต่แรกนะ
อืม
ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มีอะไรแล้วก็ เฉยๆอะฮะใช่
ครับเหมือนกันครับ
มากกว่า
ต่อไปถ้า เวลาอีกฝ่ายโกรธจะทำยังไงให้ใจเย็นลง
อืมนี่ตอนแรกบอกมีแปดเก้าลำดับนี่นับนับมาเริ่มจะเกินแล้วเหมือนกันนะอ่ะยี่มันยี่สิบกว่าแล้ว
ยี่สิบแล้ว
ถ้าถ้าเกิดอะไรนะฮะ
<laughs> อีกฝ่ายโกรธต้องทำยังไงให้ใจเย็นลง
ถ้าอีกฝ่ายโกรธทำไงให้ใจเย็นลงอ่ะตอบดิ
ถ้าเป็นเขาอะฮะ ก็คง เราต้องเงียบก่อนเพราะเขาเป็นคนโวยวายเวลาเขาโมโหนะเขาจะโวยวายเสียงดังแล้วเขาก็จะไม่ฟังใช่ไหม
ผิดคนละผิดคน
เสร็จแล้วเราเสร็จแล้วเราก็ต้องเงียบก่อนพอเขาใจเย็นก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
ผิดคนผิดคน ผิดคน ไม่ผิดผิดคนผิดคนผิดคนนะ
<laughs>
เขาพูดถึงผมไม่ได้พูดถึงคนอื่นไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่คนงั้น
ก็นี่ไงก็ถึงนี่ไง
ก็ ผมว่าถ้าเกิดว่ามันมีใครที่แบบโมโหนะผมว่ามันต้องมีอีกคนหนึ่งที่คอยแบบ
สงคราม
เย็นอะร้อนกับเย็นอะมันถึงจะแบบทำให้มันคลี่คลายนะถ้าเกิดว่าร้อนกับร้อนอะมันก็ผมว่ามันก็คงคุยกันไม่รู้เรื่องอะ
อืม เคยเย็นเหรอ
ผมเย็นตลอดนะฮะ
เออ
ครับ ผมเย็นตลอดนะฮะ
แสดงว่าไม่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวนี้
อะไรนะฮะ
อะไรนะ
สงสัยมีการสงสัยกัน
แซวเล่นเฉยๆครับจริงเขาเป็นคนใจเย็นมาก
แซวเล่นเฉยๆฮะ ครับ เย็นพอขอบคุณนะครับ <laughs>
หน้าพีพีเป็นคำตอบ
ครับ ครับผม เอาเป็นคำถามต่อไปดีกว่าครับผม
คำถามต่อไปนะครับ ถ้าเลือกของขวัญให้กันสักชิ้นหนึ่งจะซื้ออะไรให้กัน
ถ้าเลือกของขวัญให้ชิ้นหนึ่งเหรอครับก็คงซื้อ ซื้อน้ำหอมครับ เพราะว่าเขาเป็นคนที่ ฉีดน้ำหอมเยอะ แล้วก็ ฉีดตลอดอะไรเงี้ยเป็นคนติดติดการแบบให้ตัวมีกลิ่นน้ำหอม
อืม
เพราะว่าจริงๆเขาตัวเหม็นนะ ไม่ใช่ ผมพูดเองผมแอสซูมเอาเอง
ถ้าซื้อของขวัญเหรอครับ ซื้อตะกร้อครับ
ตะกร้อยังไงนะ
เขาเห็นผมเป็นคนชอบออกกำลังกายฮะ
ตะกร้อครอบปาก
ผมจะแบบเดาะตะกร้อเตะแบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตะกร้อคืออะไรตะกร้อ
ตะกร้อเตะเอ่อเน็ตนะครับข้ามเน็ตนะครับคำถามต่อไปเลยครับเชิญครับ
ตะกร้อกีฬา
แฟนๆบอกว่าอยากเห็นรูปคู่รูปล่าสุดที่ถ่ายด้วยกันค่ะ
ไปดู
ก็คือรูปรูปใน ไอ จี ป่ะ
ใช่ก็ไปดูรูปในไอจีได้เลยครับอืม
รูปในไอ จี อ่ะล่าสุดใช่รูปล่าสุดถ่ายกันอยู่ เพิ่งโพสต์เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเองมั้งครับใช่
อืมครับผม
ใน ไอ จี
อ่ะไปดูกันได้นะ
ครับผม
โอเค อ่ะ ของปากของคอนะครับ ต่อไปจะเป็นช่วง Challenge เป็นเกมที่เราจะ ให้ทั้งคู่ ใบ้คำกัน
ครับผม
ครับผม
ภายในเวลาหนึ่งนาที
ได้ครับ
ใคร ทายได้มากกว่ากัน ชนะ คนชนะมีสิทธิ์ทำโทษคนแพ้ได้หนึ่งอย่าง
อืมชชนะนี่คือหมายความว่าสมมุติเป็นผมเป็นคนถือป้ายเขาเขาเป็นคนใบ้
ใครทายได้กว่ากันชนะ
ใครทายได้เยอะกว่ากัน
อ๋อผมผมต้องทายอย่างนี้ผมก็ใบ้แกล้งเขาได้เลย
สลับกันนะต้องสลับไหมฮะ
ต้องสลับกันต้องสลับกัน
ต้องสลับกันทาย ในหรอ
หมายความว่า มันทีละรอบไหมเหรอมันทีละคนใช่ไหมฮะ
ยังไงนะ
ทีละคน
อ๋อทีละคน
ถ้าใคร ใครทายได้เยอะกว่า
ชนะ
ชนะ ใครทายได้น้อยกว่าแพ้โดนทำโทษ ผมทายก่อน
<laughs>
ห้ามโกงนะห้ามโกงนะ
ไม่มีโกงนะครับผมอ่ะสุจริต
อ่ะ
โตไปไม่โกงนะตอนเด็กเห็นป้ายอยู่ประจำครับผม หนึ่งนาทีแล้วครับหรือว่า
เริ่มเลยไหมครับ
โอเคพร้อมอย่างหนึ่งสองสามเริ่ม
ตัวแทนแห่งดวงจันทร์
เซรามูน
เอ่อ โควิดพอเป็นโควิดต้องทำยังไง
หาหมอ
ต้องต้องทำยังไง
ใส่แมส
ไม่ต้อง ต้องอยู่ไหน
อยู่บ้าน อยู่โรงพยาบาล
อยู่บ้าน
อยู่บ้านถูกแล้ว
อยู่บ้าน
มีมีอีกมีอีก
เอ่อแล้วเขาเรียกว่าอะไรอยู่บ้านเนี่ยเขาเรียกกัก
กักตัว
พูดให้ครบ
อยู่บ้านกักตัว
สลับกัน
กักตัวอยู่บ้าน เดี๋ยวนะ นี่
เอ่อเหม็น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 เหลืองเหลืองหนามหนาม มีหนาม
ทุเรียน
เอ่อทุเรียน
เบาะ
ไม่
สิบ
นี่ไงนี่ไง
แปด
ทุเรียนเน่า
เจ็ด
อุ๊ย
หก
ห้า
ห้า
ทุเรียน
สี่
หมอน
สาม
เหมาะ
หมอนทอง
หนึ่งศูนย์หมดเวลาค่ะ
เดี๋ยวนะฮะปิ้นมาให้ตั้งเยอะแยะเลยได้อยู่สามคำเองนี่หนาเป็นปึกเลย
เอ๊ะ อ่ะต่อไปตาพีพีบ้าง
อ่ะ
อันนี้เหรอต่อกันเลยเหรอ
อันนี้อันนี้
อ๋อไม่ใช่
อันนี้อ่ะ
อ๋อ
นี่ผมได้สามคำใช่ไหม ถ้าเขาได้น้อยกว่าผมเขาโดนทำโทษใช่ไหมฮะ โอเคโอเค
โอเคพร้อมนะหนึ่งสองสาม
ไอ
เชียงใหม่
รู้ได้ไงอ่ะ
อ้าว
ไม่ได้ดิ ขี้โกง ขี้โกง
เดี๋ยวเดี๋ยวทำไมยังไม่ทายเลยเลยรู้ได้ไง
พี่เขายกขึ้นมาเห็นพอดี
อ้าว
เอาแบบเอาแบบ
เอาไป
เอาใหม่เอาใหม่เลยเอาใหม่เอาใหม่
เอาแบบเอาแบบเอาแบบ
พี่พี่กระถบกระถบมานิดนึง
อ่ะ โอเคหนึ่งสองสาม
เพลงพี่โตอ่ะ
เออ
จืดจืดจืด
อ่านได้นะ
ข้ามอ่ะข้าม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 
อ่ะคำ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 
อ่ะข้ามหลายอันเลย
สีตางบัวทอง
หยุดส้มหยุด
ต้มจอมจุด ไปสวนสนุก
รถไฟเหาะม้าหมุน
เออเห็นมั้ยเนี่ย เห็นในนี้มั้ยเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปอาหารตามสั่งเอกไข่ตีตีอ่ะ
ไข่เจียว
อ่ะฟาวมีคำว่าไข่ฟาวมีคำว่าไข่
อ่ะ
กัปตันอเมริกา
เออเป็นคนเหรอ
อ่าเป็นควายมั้ง
อ้าวไม่เป็นไม่ชื่อเขาเหรอ
เป็นคนนะสิ ชื่อเขาสิ
ไม่รู้อ่ะ
ชื่อจริงชื่อจริงๆเขาอะ
ชื่อจริงๆเขา
เฮ้ยอย่ามองสะท้อนนะ
ไม่รู้จำไม่ได้
อ่า แอปที่แบบ
TikTok
ห้า
รู้ได้ไงอะ
สาม
ก็แอปไง
สอง
ลิซ่าจีซู
แบล็คพิงค์
ศูนย์หมดเวลาค่ะ
ได้กี่คำฮะ
ห้าคำ
ห้าคำอะไรนี่อันนี้ไปข้ามไปเต็มเลย
อันนี้ข้ามอันนี้นี่หนึ่ง สองสาม สี่ห้า
อ้าว สรุปก็คือพีพี
สามเองนี่
สามอะไร
พีพีชนะ
เย้
เพราะผมอะใบ้เก่งไง
โง่อะ
ดูเขาว่าใบ้อะไร เป็นโควิดอะไรมันจะไปถึงกักตัวอยู่บ้านได้ไง เพราะผมใบ้เก่งไง
อ่ะ โอเคงั้นถึงเวลาพีพีอ่ะลงโทษ บิวกินได้หนึ่งอย่าง ทำอะไรดี หรือแฟนแฟนๆอยากให้ พีพีลงโทษอะไรบิวกิ้นพิมพ์เข้ามาได้เลยนะ
อ่ะให้แฟนๆเลือกแล้วกันครับ
อย่าอย่าอย่าให้เขาเลือกเลย
<laughs> ให้แฟนๆเลือก
อย่าให้เขาเลือกเลย เอาตีมือตีมือได้ปะตีมือ ตีมือตีมือเลย
ไม่เอา
ทำอะไรดีทำอะไรดีทำอะไรดี
เออทำอะไรทำอะไรอ่ะ
เอ่อ กระโดดตบร้อยครั้ง
มึงทำเองอ่ะไป เออครับ
<laughs> เร็วกระโดดตบ
กี่ที
ร้อยครั้ง
อะไรร้อยครั้ง ไม่ต้องกลับบ้านพอดีร้อยครั้งอ่ะ
อ่ะสิบทีอ่ะไม่เอาน้อยไปยี่สิบ
เอา สิบทีสิบที
มีมีแฟนๆพิมพ์มาว่าหอมแก้มลงโทษ
กระโดด
ไม่ได้เขาห้ามใกล้ชิด
พี่ตุ๊กมานี่มา
เขาห้ามเขาห้ามโดนตัวกัน ใช่ไหม
ไปกระโดดตบยี่สิบที
สิบที
ยี่สิบ
สิบที
สิบห้า
สิบที
สิบห้า
สิบสอง
โอเค
สิบสี่
สิบ
อ่ะไปกระโดดสิบที
สิบทีแปด
ไม่ต้องโดดแล้ว
เรามันกล้องมันไม่เห็นอ่ะถ้าจะโดดตรงเนี้ย
เห็น
ตรงนี้เหรอตรงนี้จะเห็นเหรอ
นอนโดดนอนกระโดด
นอนโดดเหรอ นี่ตรงนี้เห็นเหรอเนี่ยจะกระโดดตรงเนี้ย อ่ะแล้วจะตามมาอีกแล้วเนี่ยตามมาทำไมเนี่ย อันนี้มันเห็นเห็นแค่ตรงไหนเนี่ย
เห็นหมดเลย
ทั้งถึงเท้าเลยฮะอ๋อ
เอ้ย
เลย
มันไม่เห็น <laughs> ผมไม่ได้เดี๋ยวเจ็บเข่า
ถอดรองเท้าถอดรองเท้าก่อน
ถอดรองเท้าถอดรองเท้า สุดยอดจริงๆเลย
ถอยหลังไปอีก
สุดยอด
เนี่ย
ผู้ลงโทษ
ไปแล้วทีหนึ่งเมื่อกี้มองไม่ทันมองไม่ทัน
ไม่นับไม่นับ หนึ่ง นับด้วยเสียงดังๆ
ห้า หกหนึ่งอะไรเดี๋ยวเตะเลย
เออ
เจ็ด แปดเก้า สิบแล้ว
เออ
เขาห้ามห้ามกระโดดแรงๆเดี๋ยว เดี๋ยวเหนื่อยแล้วมีเหงื่อออกมาแล้วมันเป็นสารคัดหลั่งเออนี่คิดคิดตลอดทำอะไรคิดตลอด ฮะ
มีแต่แฟนๆบอกว่าให้จับมือกัน
จำไม่ได้ฮะ
จำไม่ได้ฮะ
จำไม่ได้เขาต้องมี distancing ไง
เขาสกปรกครับ
คุณนั่นแหละตัวเหม็นบอกตั้งแต่กลางคลิปแล้ว
อ่าโอเคครับงั้นไงฝาก ผลงานแฟนๆนิดนึง
ได้ครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังเพลงกอดในใจนะครับก็ฝากทุกคนไปฟังเพลงกอดในใจได้แล้วนะครับทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับแล้วก็ เอ็ม วี ตอนนี้ก็รับชมได้ทาง YouTube Channel Nadao Music นะครับผมฝากซีรีส์เลย
แล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับ บี เค พี พี The Series นะครับภายในปีนี้แน่นอนครับ
ครับผม
งั้นต่อ
แล้วก็ฝากช่อง L Thailand ด้วยนะครับผมทุกช่องทางเลยนะครับผมก็
ครับผม
แล้วก็อย่าลืมแฮชแท็กวันนี้ด้วยนะครับ อ่า L
L Live X B K P P
ถูกต้องครับ
ครับผม
ครับผม
ขอบคุณนะครับ
อะไรนะฮะเมื่อกี้พี่ว่าไงนะ อ๋อพี่ก็บอกอย่างนี้ อ๋อโอเค
สวัสดีครับขอ
วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับ
เอา <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เตรียมใหม่
ฮะ อ่ะอ่ะอ่ะยังไงนะ วันนี้ก็สนุกมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากครับที่มาอยู่ ในไลฟ์ด้วยกันนะครับผมถ้ามีโอกาสหน้าก็เจอกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ขอบคุณนะครัับ
บ